ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มแชร์โพสต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าคลิปเรียวก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ -th นะครับ หากไม่ต้องการ search หาก็สามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ จากนั้นทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เมื่อทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มากดสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสอนด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ แต่หากเพื่อนๆมี Gmail นะครับ ก็สามารถสมัคร ผ่าน Gmail โดยตรงได้เลยนะครับ จากนั้นทำการ ย้อนกลับไปสู่หน้า เข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นทำการให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลนะครับ ที่เราได้สมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ในหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ก็จะ มีหลายบริการเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น ยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ หลังจากสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่มยอดแชร์กันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับให้เพื่อนๆเลือกเป็นบริการแนะนำได้เลยนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอนะครับ แชร์โพสต์นะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ก็ให้เราไปที่ Facebook นะครับ เลือกโพสต์ที่ต้องการนะครับ คลิกตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นทำการคัดลอกลิงก์นะครับแต่ละโพสต์นั้นจะต้องเปิดสาธารณะไว้ด้วยนะครับ หากทำการปั๊มเสร็จแล้วก็สามารถปิดได้ตามปกตินะครับ นำลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำมาอยู่ที่ 200 แชร์นะครับ ที่ผมจะสาธิตให้ดูสัก 200 แชร์แล้วกันนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้ด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ แอดมินก็จะง่ายต่อการตรวจสอบนะครับ มีแอดมินก็คอยตรวจสอบให้เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ ว่าจะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ที่ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้ว เราต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น BTC ETH BCH แล้วก็ USDT นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชัน ทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะ ปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มี คำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อสามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน2ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ Line ID นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ขึ้นมาครบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาผ่านไปไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ก็ไวมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ หากใครนะครับที่สนใจจะเพิ่มยอดแชร์ให้กับโพสต์ของคุณนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ